สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแหล่งเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์กันครับผม
ที่นี่อุทยานการเรียนรู้ ห้องสมุดมีชีวิตหรือ ckpark ค่ะ
ซึ่ง ckpark ที่นี่นะครับ ตั้งอยู่ที่สวนหลวงรเก้าติดอยู่กับชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรีครับ
วันนี้นะคะเราพาทุกคนไปรู้จักคำว่า แหล่งเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์กันค่ะ
แหล่งเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์จะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยครับ ไป
อุทยานการเรียนรู้ห้องสมุดมีชีวิตที่นี่นะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ห้องด้วยกันค่ะ แต่ละห้องนั้นจะมีความพิเศษที่แตกต่างกันออกไป ถ้าอยากรู้แล้วตามมาดูเลยดีกว่าค่ะ
ห้องสมุดมีชีวิต ห้องนี้เป็นห้องที่ได้รับการออกแบบที่ให้ผู้เข้าไปใช้ได้หลุดออกจากกรอบแนวความคิดของห้องสมุดแบบเดิมๆ มีหนังสือที่ดีๆทันสมัยเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เพราะถือว่าการอ่านคือรากฐานสำคัญของการนำไปสู่ความคิด จินตนาการ การแสวงหาความรู้ ซึ่งหนังสือแบ่งเป็น สิบห้า หมวด
ห้องต่อไปนะคะเป็นห้อง Visual Bridge Room นะคะ หรือว่าห้องบังคับการเดินเรือค่ะ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง ที่นี่นะคะเขาก็มีการจำลองจอแสดงผลต่างๆที่อยู่ในเรือนะคะ มีจอ Echo Sounder นะคะ จอโซน่า จอ จี พี เอส แล้วก็จอเรดาร์ และจอแผนที่ประเทศไทยค่ะ
ห้องบังคับการเรือจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการเดินเรือ การหาปลา การใช้ประโยชน์จากดาวเทียม จี พี เอส และการดูจอแสดงผลต่างๆ เช่น โซนาร์ เรดาร์ อีโค ซาวเดอร์ เหมือนได้อยู่ในเรือที่กำลังแล่นเหนือผืนน้ำจริงๆ
ห้องนี้นะคะก็เป็นห้อง โฟร์ ดี Theater ค่ะ หรือโรงภาพยนตร์สี่มิตินั่นเองค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นโปรแกรมฉายภาพยนตร์สี่มิติค่ะ เราไปดูเลยดีกว่าค่ะ
โรงภาพยนตร์สี่มิติ เป็นรูปแบบความบันเทิงที่ก้าวไปอีกขั้น โดยอาศัยเทคโนโลยีที่จะช่วยให้การชมภาพยนตร์ ไม่เพียงแต่จะได้ชมได้ดูเท่านั้น แต่ยังให้ความรู้สึกครบรสทั้ง ห้า สัมผัส เหมือนเรานั่งอยู่ในเหตุการณ์จริง โดยเก้าอี้สามารถเคลื่อนไหวไปได้ตามจังหวะของภาพยนตร์
ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่น้องๆเนี่ยให้ความสนใจมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เป็นห้องที่น้องๆเนี่ยสามารถทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ชื่อว่าห้อง Open Square ค่ะ หรือร้านสานฝันนั่นเองค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนเครื่องดนตรีไทยค่ะ ที่บังคับด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเสียงระนาดค่ะ ที่เล่นเองนะคะ
แล้วนั่นเองก็มีฉิงมีกรับ
ค่ะ แล้วก็จะมีฉิ่ง มีกรับ มีกลองนะคะ
ห้องลานสานฝัน เป็นเวทีเพื่อการแสดงออกและการปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ที่เปิดโอกาสให้เยาวชน ได้ฝึกฝนเรียนรู้ตามทักษะในด้านศิลปะการแสดงนานาชาติ เช่น เครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีสากล และยังมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงต่างๆ ทั้งระบบไฟฟ้า ระบบเทคนิคพิเศษบางชนิด และยังมีระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมเสียงและการเรียบเรียงดนตรีในการแต่งทำนองเพลง
สำหรับน้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นนักพยากรณ์อากาศ หรือว่านักข่าวนะคะ ห้องนี้นะคะจะสานฝันให้ฝันของน้องเป็นจริงค่ะ ห้องโลกของเงาค่ะ ไปดูดีกว่าค่ะ
ห้องโลกของเงา เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่ต้องการให้คนมีปฏิสัมพันธ์กับโปรแกรม โดยแสดงให้เห็นถึงเมื่อมีเงาของเราไปปรากฏบนกำแพง เซ็นเซอร์ด้านบนจะจับเงาของเรา และสั่งให้ผีเสื้อตัวใหญ่วิ่งเข้าหา ตรงกันข้ามกับผีเสื้อตัวเล็กที่จะวิ่งหนีเงา
ค่ะ เมื่อเราชมอุทยานการเรียนรู้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชมศูนย์วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์กันค่ะ ที่นี่นะคะมีโมเดลจำลองข้อมูล และทฤษฎีทางด้านวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่ภายในตัวอาคารแล้วค่ะ อาคารนี้นะคะออกแบบเป็นทรงกลมหลังคาโดมค่ะ อาคารนี้แบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันนะคะ โซนแรกคือห้องท้องฟ้าจำลองค่ะ ห้องท้องฟ้าจำลองนั้นนะคะ จะอยู่ใจกลางของตัวอาคารค่ะ และอีกโซนหนึ่งคือโซนศูนย์วิทยาศาสตร์ค่ะ โซนศูนย์วิทยาศาสตร์นี้นะคะ จะอยู่โดยรอบตัวอาคารนะคะ ออกแบบให้ผู้ใช้สามารถเดินดูได้โดยรอบค่ะ พาเพื่อนเดินชมจนเหนื่อยแล้วนะคะ ขอพักสักครู่ค่ะ บรรยากาศดีจริงๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีอุทยานการเรียนรู้ที่สำคัญแล้วนะคะ ยังมีสวนสุขภาพ และโซนเครื่องเล่นเด็กค่ะ เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยจริงๆเลยค่ะ